สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม ของผมพอกับบ่าวนอนนาชาแนลครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่บ้านห้องละ คอมเมนต์เนี่ย
สนใจ บ่สนใจไปดาวของหมูมาข่อยบ่สนใจ
เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์แม่นบ่ มันของโทรศัพท์คอมเมนต์บ่มีชื่อนะ
อย่าทางข่อยบ่สนใจ
บ่กล้ามาคอมเมนต์ดอกเป็นชื่อเพจชื่อหยัง
โอ้ยยาเขา ไปหาของเขากิน
ฟันคืออะไรไม่แล้วสบายเบี้ย
ทั้งคืนเขาจะบ่คอมเมนต์เนี่ย
เต้นหัวคนเต้นหัวคนใจเนี่ย
เบิ่งได้ล่ะ
โอ้เรายังดู25คนครับ
โอ้พื้นคนบ่ได้จ้ะบาน
เอ้า
สกัดกัน
โอ้อยู่ไกลอะ
สกัดกัน สกัดกัน
มาคุณบอลมา มาเลยบูนางนี่ลูกไง
ที่ว่าสิรถ
ได้ยิน
ฮะ
อิหยังนั่นน่ะ
พี่น้องกินข้าวครับ
คือหนาตึงแท้เมียข่อยไปสีดอย่างมาเนาะ
สวัสดีคนดู300คนนะครับ
โอ้คนเบิ่ง
คนไหลมากแท้ทั้งเฮียน
ไหลมาก
ไหลมาตั้งเฮียนแต่เริ่มต้นสิบอก
เว้าแล้วล่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีคนดู128โอ้กดเลยป่ะวันเว้น
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันเด้อค่ะ
ของเช้า
โอ้ข้าวเช้า
เศร้าของข่อย
ตามนั้น
ของเช้าข่อยที่นี่
ที่หายแล้วหลังบ้านเข้าไปได้ไป
มากกว่าแห้งกินของเช้าไม่
มาพี่น้องกินข้าวคึมๆแต่เอา ปลาลงก็จะมันอยู่ไกล
เอาหมดเอาหมด
ครับผม
ไปใช้แล้วก็เที่ยวก็
เอาเลยครับ พอแล้วพอแล้วกินไม่ได้ถ้ามีดินี่กินโกโก้ไป
สวัสดีค่ะฮะ
กินโกโก้ไปกินถ้ามี
อิ่มแล้วบ่
เออไม่ใช่เนี่ย
ก็ดี
คือเป็นสั้นวะ
แบบดีแม่นบ่
ของมันดี
นี่ครับละ
อาจารย์ที่ว่าโกโก้คุมหิวบอก
ของเขาดีจริง
คุณหิวมาสั่นจะกินเรื่องน้ำโคก
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ คนดูว่าไดล่ะ
กินน้ำโคก
100 200คนดู
สวัสดีครับ
กินหลายทุกวัน
ห้ามกินน้ำโคกเด้อขั้นวานรถ
ไอ้
ต้นตาใจเลย
FC หูเหรอบอกครับบ่าวนอนหน้าชงดาวได้แล้ว
เอาคือห้องก็ส่งได้เป็นอย่างว่า
มันก็ทรงได้เฮ็ดมาเป็นปี
ผู้เขาก็อนุมัติ
โอ้ย
ผู้เขาก็ให้ดาว
เขาหอดประเทศนอกอะเด้อ
เออหมูก็ไปหอดจีบที่แดนไหนล่ะ
หมูกินดาวอะไรดิ
ที่ได้ร้ายอยู่เนี่ย
ดาววันไหนจะวันไหนจะบ่ายอยู่
มาได้ครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผู้ใดมานี่กินข้าวเที่ยง
มัน มันเป็นเงินแล้วมันบ่ทันพอ100เหรียญนะ
ต้องได้100เหรียญมาจากไหนเงิน
ทุกข่อยก็ได้45เหรียญ
เมนูมื้อนี้มีแกงฟักใส่ไก่แล้วก็ผัดเป็ดปลาดุกนะครับผม
แกงฟักใส่ไก่แล้วก็แกงไก่ใส่ผักครับ
แกงไก่ใส่แกงฟัก
แกงเมนูมันนี่มีแกงฟักใส่ไก่แล้วก็แกงไก่ใส่ผักครับผม
ก็แม่นตัวนี่ อันนี้แกงไก่ใส่ฟัก อันนี้แกงฟักใส่ไก่
แกงฟักไก่
โอ้
เจ้าถามข่อยตอนข่อยกินน้ำเนาะ
สวัสดีสอง
โอ้ยบ่น่าอะไร
คนดูนะคะ
ถามข่อยตอนข่อยกินน้ำนี่นี่ข่อยกินน้ำยังกินแล้วถามข่อยแม่นบ่คือเงือกงาคือผีเฮียต้องผีบัด
โอ้แม่นดอกแกวาง
แก้ววองออก ออกแก้ววอง
อย่าว่าเฮียย่าโมถาม
แต่บอนอคุณสุมารีแซ่บแซ่บจ้ามา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
จักม่วงแล้วนี่
ข้าวเช้าตอนเที่ยงนะคะ
เที่ยงแล้วบอกบ่ายหรือเที่ยง
สวัสดีบ่าวนานะครับสวัสดีบ่าวนา
กินข้าวแล้วก็สิมีการซ้อมกันเกิดขึ้นเนาะครับเนาะ
สอบยังล่ะ
กะ
เป็นตั้งแต่มาจากหลายคน
ทีม ยังกับเขาเอิ้นยังกับไอ้
จิ้มสาวอันนั้น
บ่แม่นบ่แม่น
สาวยัว
สาวหน่อยร่มพองคุณครับพี่น้อง
สาวยัว
แดนเธอร์
สาวหน่อย
แดนเธอแดนเธอแดนเธอมันเป็น
แดนเซอร์ปียังก่อนใจ
09 09
ยุค90
90
โอ้โหศูนย์เก่าไก่ไปเลยเนาะ
นะพี่ยา
โอ้ยเหียงดอกบัวก็เมียคู่เนี่ย
รอชมมันแดนเซอร์อัน
เดนเซอร์ยุคศูนย์เก่าคือสิเป็นตาเถากันเนาะ
โอ้ย
ไอ้บติง
ยูเมมแล้วป่านนี้เก้าศูนย์ไอ้ศูนย์เก้า
ไอ้บติงนี่นี่ไอ้บติง ซ้อมเฮา
อืม
ไอ้บติงว่ามันเป่า
หรือว่าเอาดีไปยังหวะ
บ้าละน้ำผลไม้อยู่เด้อ
สวัสดีจ้าป้อมหน้าป้อมตาพี่ดาเพิ่นว่า
เพราะเราหายด้านโดดมันกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดามาเบิ่งอันน้องติ๊กเนี่ยล่ะบ่กินอันเก่ากินโกโก้แล้วแล้ว
พูดกินขอหน่อยบ่
เฮ็ดเอาเจ้ากินหน่อยว่าซั่น
กินหน่อยเนี่ย
มันอิ่มเด้
รีบหน่อย
แต่มื้อนั้นข้อยกินสองซองข้อยก็ยังแบบว่าโอ้
เอาเดียว
เยี่ยมเออเออเอออิ่มมีแต่
กินหลายๆเต้นมันสิยอกมันสิจุกมันสิแค้น
ว่าว่ารายการนี้
กินแล้วตอนนี้บ่ได้กินอีกแล้ว กินได้เที่ยงเนี่ยแล้ว
ก็กินด้วยกันเลย
มึงบายบ่เห็นผลดอก
อยาก สวัสดีจ้าแอดมินทุกคน
สวัสดีครับ
อยากใช้ชีวิตแบบนี้ได้จ้าอยู่กรุงเทพลำบากค่ะโควิดก็หลายว่าซั่นโควิดก็หลายคือว่าล่ะค่ะแถวบ้าน
กรุงเทพผมพี่น้อง
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เว้ยพี่น้องอย่าว่าซุมื้อมันไปทั่วประเทศอยู่แล้ว
เมื่อวานได้อยู่กรุงเทพบ้านนอกเข้ากับมีคือกันพี่น้องแต่ว่ามันกับบ่เสี่ยงเทออยู่กรุงเทพ
มันก็
กรุงเทพนี่ไปอยู่มา4 5 6 ปีพี่น้อง
เลยไม่เอาคน
โอ้ที่บอก
3 ปี
เอาคน
ใส่ชีวิตแบบนะใส่ชีวิตแบบคนในเมืองนะแบบ รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองนะพี่น้องว่ามันของ
แม่นบ่อยู่ในห้องเซาแม่นบ่ตะกี้
แต่อยู่ในห้องเซาแต่ว่าไปเฮ็ดงานห่างกันแบบว่า ติดหรูที่ยังล้ำห้ามห่าง
แมนอยู่ดอกแมนอยู่ไอ้หนุ่มผมเป้ยไอ้หนุ่มผมเป้ย
อยากใส่ของแบรนด์นึงแบรนด์นี่มันนะอยากใส่เกือบไปคู่ละ3 4 5 พันเสือกับตัวละพันสองพันส่งกับตัว4 5 พันทีนะ
มีสิ
แต่ว่าเงินที่เขาบ่มี คือมานั่งคิดมึงแล้วมันไม่ใช่แบบนี้ว่าแมน
จะเอาไปกินเมื่อไหร่
ก็เลยมาอยู่บ้านเท่านี้นะพี่น้องก็เลยหัวว่า
เออแจมแจมมันกิน
อะไรเล่าจะทีเท่าบ้านเราเนาะ
มันได้ขวดหนึ่งในตู้เย็น
แล้วคือว่าเจ้าเปิดพัดลมบ่เสียพัดปากบอก
ฝาก FC เบ้าหน้านะครับต้อง315เลยไปโค้ดโอเจ้าแชนแนลทุกคนเลย ว่าหัวก่อน
เสียบปลั๊กด้วยจ้า
โอ้ยกระซ่องน้อย
นะ
ไม่ได้บ่เสียปาก
ๆสองบานหน้าเท่านั้น ขอบคุณพี่น้องทั้ง300กว่าคนนะครับเนาะที่เข้ามา รับชมช่องบ่าวนอนนาชาแนล
ป้าแจ๋วร้องเพลงบ่จ้าอันนี้ก็ต้องรอชมไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเสื้อไผ่แห้ง
รอชมนะครับรอชม
ซื้อบัตรจองตั๋ว
ขนาดเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันค่ะ
กะ
ซื้อตั๋วรอชมโลดตอนนี้รออนุมัติอยู่อย่างเดียว
รอบนี้ก็เป็นรอบพิเศษอีกรอบนึงครับผม พิเศษอีหลีแหละเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างครับการแสดง
โอ้โหก็สิทรงพญานาคก็สิ
แล้ว พญานาค
พญายะนางพญา
ไม่ใช่
ไอโอดไปเล่นตลก กูก็เผิงหน่อยเนาะเว้าขึ้นคำได้ก็ได้หัวโลด <laughs> ว่าซั่น
เห็นไหมพี่น้อง โอ้เนี่ยมันขำขันเลยพี่น้องจังชีวิตจังแบบว่ายืนยาวเนาะ
เนาะ
คนเราถ้าหัวเราะเยอะๆนะครับผมอายุจะยืนเชื่อผมหมด
อยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะ
แม่นครับผม
แม่นค่ะ
อ้าย
นึกว่าอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเช่า
โอ้ ตะกี้ก็อยู่บ้านเฮาเด้
แล้วเราบ่เมียก่อนนะ
ตะกี้ก็อยู่บ้านเฮาเฮาคิดว่าเฮาจะไปหาประสบการณ์เฮาไปหาอหยังใหม่ๆเนาะอยู่กรุงเทพบ้านเฮาเขาแล้วงานแล้วเวียกบ่มีเวียกหยังก็มีแต่พากันไปแต่กรุงเทพ
อันนี้จานเขาถ้วยเขาผมพี่น้องเดี๋ยวบอกไรตังมาหลายเกือบหน่อยๆนี่
บอกเลย
กินโกโก้ไปซองหนึ่งได้ผลอยู่เด้มันหิวมันหิวอยู่แต่ว่ามันกินแล้วมันกินซ้ำนี่นะ กินโยเบิร์ต
แซ่บครับฝีมือเจอ้วนครับ
เจียวที่ไหนวะ
ที่แม่ครัวเพิ่นเฮ็ด เลี้ยง เทิงๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจังหน่อยก็ บรรยากาศร้อนนี่ก็สิอ้นอัวอ้นอัวบักหลายครับ อันจังหน่อยเนี่ยครับ ก็จะมาเตรียมงานเตรียมหยังอีกก็หลายครับ ขอบคุณดาวนะครับ ผมขอบคุณดาวที่ยังไม่มีเข้ามา
อ๋อ
ไลฟ์สดได้เงินอยู่บ่บ้างนะ ไลฟ์สดได้เงินอยู่บ่
ได้เด้
เปิดเดินบ่
เออ
ได้เงินอยู่บ่
แบบไหน
ได้เดินบ่
แบบไหน
กับเวลาเขาคนเขาสิเขาไปเบิ่งมันสิเห็นโฆษณาก่อนแม่นบ่
ตอนนี้แหละคือเขาเบิ่งกันตอนเขาเบิ่งกันตอนนี้ก็มีโฆษณา
เออ
จะไปเปิดแล้วไป
เปิดแล้วเด้
เปิดแล้วบ่ลังในหลังบ้าน
เปิดแล้ว
คือบ่เห็นมีโฆษณา
เอ้ามันเปิดแล้วเด้ เปิดเวลาไลฟ์สด เปิด
บ่เห็น
สตรีมยังไลฟ์สดโฆษณา
ได้เงินนั้นบ่
มันขึ้นกล้อง
แบบใดเดี๋ยวคือบ่เบิ่งแล้ว
ไปเปิด
สวัสดีครับ ยังซื้อตั๋วแล้วจ้า โอ้ ขอบคุณครับ ผู้ใดซื้อตั๋วแล้ว ปูสาธาเด้อครับผม แต่ว่าก็เบิ่งเนี่ยถ้ามองใดฝนตกก็จังฮอดยามยังมาปู
อย่าไปหาซื้อตั๋วอย่าไปหาซื้อตั๋วเลยครับ
ตอนไหนสิคำเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้คำไว้ๆเอาฝ้าวเอาฝ้าวคำสิซ้อมก่อน
ซื้อบัตรเขาชมซื้อตั๋วนี่ ตั๋วต้มกันเว้ย
อันนี้เขาก็แพ็คของเนาะแพ็คของแล้วพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มเนาะครับ ได้เข้ากลุ่มก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า คนเขามาหลายอีหลีครับ เพราะว่ามือสุดท้ายน่าเห็นบ่ครับ มาแล้ว
สวัสดีพี่
เจ๊คิงสวัสดีครับ เอามาแห้นหน่อย
อะไรอะว้ายอยากกินมากเลยขอบคุณครับผม
ของครับ
มันสิมีแขวยำบ่มันก็สิบ่ไหลลื่นๆออกมาเบิดบ่
อ๋อ สิวางกัน ว่าเรามีแถวครบ
เอาไว้เพิ่น เปลือกแล้วบัด
นี่ครับ บัวครับผม
อันนี้นะ
พี่คิง พี่คิงมันเอามาให้ บ่ได้เอามาให้ดอก ไอ้
ขอนำเพิ่นก็ว่าเนี่ย
<laughs> ขอนำเพิ่น
นำมาให้
ไอ้มาแล้วครับผม เดี๋ยวทีมงานเพิ่นกำลังมา ตอนนี้กำลัง ขอบคุณดาว 50 ดวงครับ
ป๊าด ผู้ใดล่ะ ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 เด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจักดวงละบูบ่าวนอนนา
โอ้ ดาว 50 ดวงแล้ว
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังลังเข้ามาครับ ลังเข้ามา ลังซ้อมแล้วครับ ตอนนี้ดนตรีเนี่ยขึ้นแล้วครับ โป่งๆ แล้ว
พอเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ไปซ้อมแล้ว สิบ่มีเวลาอะไรแล้ว
มื้อนี้ไม่แพ้กันแล้วเหรอ สาวๆ บ่ขึ้น
สาวๆ ขึ้น มึง หมู่มา หมู่มา คือเดี๋ยวนะ เฮ็ดหน้าเป็นตาย้านเนี่ย เฮ็ดหน้าเป็นตาย้านเนี่ย
มา
ไปเนี่ย
เฮ็ดตู้ให้
บัว
สวัสดีคนดู 400 ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปซ้อมนะครับ รอชมครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดที่เข้ามาในกลุ่มแล้วเนาะครับเนาะ ก็ถ้าเวลาโดยประมาณก็ทุ่มครึ่งครับ โดยประมาณ มักมักบ่าวนอนนา ถ่ายกับคู่จิ้น ประตูหน้าต่างต้องมาแล้วครับ แม่นครับ ถูกต้องเลยครับ เฉียบ
คือหยัง
ฮะ เอ้า เอฟซีก็ฮู้อะ ประตูหน้าต่าง <laughs> แม่นบ่ครับ เอฟซี ประตูหน้าต่างต้องมาแล้ว บาดนี้ฝ้าเด้ครับ เหลือฝ้าครับพี่น้อง
แม่นบ่
หึ แม่น
เธอคิดว่าน้องเด็กอยู่
ตายแล้ว ลงมาถึงตอนก้มเรียนเลย
ใครมาเอ่ย ไพมาน
เล่นนอน
โอ้ย โอ้ย
เล่นนอน เล่นนอน
คนเมืองหน่อยๆ เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ข้างบ่
ข้างเนาะ มันเย็บสูทเบิดคืน
หาเงินกันน่ะบ่ เขาถาม
เมานี่ล่ะ
เมาดิ
เย็บสูทเบิดคืนเลยมันนอนบ่สวง
สวัสดีคนดู 475 ท่านนะครับ
โอ้ย เย็บสูทมันขึ้นบ่ได้ไปแล่นใหม่ที่สันว่า
มันบ่ามาสอบอยู่นี่
ช่วงนี้งดว่าช่วงนี้งด ช่วงนี้งดเว้ย
แม่น
นอนเอา ไม่ไง
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม รอชมครับ สวัสดีครับ
จังหวะ
เอฟซีที่เข้ามาใหม่ เมื่อกี้กินข้าวเฮาก็แล้วครับ แล้วก็แพ็คของเฮาก็แล้วเนาะ ฝากแพ็คของ เพราะว่าทีมแอดมินเพิ่น ทีมไอ้
บ่มีเวลา
สาวเฒ่าเพิ่นสิเต้น โอ้แม่น
ย้อนยุค
ไหน
เมียข่อยขึ้นเด้อมื้อแลง
นี่ไม่มีหางขึ้น
มาเบิ่งทีมบังแคเด้อครับผม บ้านบังแค
สำหรับไผที่อยู่กรุงเทพฯ ได้ก็ขอให้ดูแลเจ้าของไว้เด้อ ไปจะมันระเบิดดูครับ
ลาดกระบังก็เพราะลาดกระบัง
แม่น ดูแลของ ดูแลของเด้อ
อากาศมันร้อน
ดันให้ฮอด 500 เนี่ยพี่น้อง
ดันกันนะ
ดันบ่
ดันให้ฮอด 500 ท่านนะครับ กำลังให้ฮอด 500 ครับ
หวานดีเลยล่ะ
ผู้ใดมาดันขอให้ถืกเลขถืกเบอร์เด้อครับ นั่น
มาแต่หนองไหน
บอกให้ดันให้รถ
มาแต่หนองไหน
สวัสดีคุณบัวไลนะครับ สวัสดีคุณซีตอง
เมื่อไหร่วะ กู
ใครอีกเนี่ย
กูเย็นในวันนี้ กูหนีในวันนี้
โควิดเด้
มันสมิงนี่นี่
แม่นบ่ ก็คือจังเฮาล่ะแม่นบ่
อากาศดีแล้ว
บัดพี่น้องมาจังซี่ มาแต่ไกลบ้าน ไปอยู่หน้าบ้าน เฮาก็ออกไปเนาะ ที่ว่าเจ้าของบ่ติดนะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
เจ้าขนของ
ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ทีมงานขนของมาแล้วครับ ตอนนี้
เนี่ยแล้วสองทางนี่นะ
ไปเบิ่งพี่บ่า
เบิ่งดูสิเต้นลำบาก
FC ออสเตรเลีย สวัสดีครับ คือใส่เสื้อหวานแท้วะ หืม เสื้อคู่ โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เสื้อคู่นี่หวานเย็นแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นน้องตุ้ย กะสิแม่นตัวคู่จิ้น อยากเบิ่งแต่คู่จิ้น เบิ่งจาก 400 คนสิขึ้นบ่ เป็นไงน้องตุ้ย ซ้อมเพลงเรียบร้อย ซ้อมแล้ว ซ้อมแล้ว มื้อนี้น้องตุ้ยกับน้องเคขึ้นประมาณ 10 ผลงานเพลงนะครับผม หนึ่งช่วงเวลานี่สิเป็นของคู่จิ้นเลยครับ ยายเพ็ญเดว่าท่าน น้องเดีย ผุ่นยายเพ็ญผุ่นไปซ้อมอยู่ ยายเพ็ญไปซ้อมอยู่ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณดาว 50 ดวงนะครับ บ่ฮู้ไผให้ครับ บ่ทันเบิ่ง น้องเคสไปไส น้องเคส กินอะไรกัน กินแกงผัก กินข้าวแล้วบ่ เพิ่นเฮ็ดกับข้าว พากันเฮาเร่งแพ็คของหั้นเฮากันแล้ว
เฮ็ดเมนูใด
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดเมนูใด
ผัดปลาดุกกับแกงไก่ใส่ผัก เสื้อคู่ก็มา แม่นครับ คือฮู้นะ คือฮู้ว่าเสื้อคู่
เขาเจ้าเห็นน้องเคสใส่บ่
น้องเคส น้องเคสก็ไล่บ่ครับ มีเสื้อคู่ด้วยครับ มีเสื้อคู่ บ่าวนอนนามีเสื้อขี้ครับผม <laughs> บ่าวนอนนามีเสื้อขี้
ซื้อตั๋วเลย พอดีซื้อ
บ่าวเสื้อคู่ แสดงว่าเห็นน้องเคสแล้วแม่นบ่นี่
เห็นแล้ว
เออ ถ้า 10 เพลงเตรียมมาลัยเลย
ไม่
นี่จัดมาครับ จัดมาครับ
เพลงละพันบ่
ผู้นั่งฝากนั่งฝอยอยู่นี่ก็อยากได้อยู่เด้อ มาลัยก็เลย บ่ได้ตกถึงท้องจักเทื่อ เป็นต้นไม้ก็เลย รอบนี้ย่านสิได้เป็นก้อนเมฆอยู่ครับ
แม่นบ่
แม่นตั๊ว เน้นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ขี้โพคือหลายแท้เนาะ
เอาก็อิ่ม
<laughs> พี่แพรวไปไหนคะ น่าจะอยู่บนบ้านครับ เตรียมชุดเตรียมงานครับ มื้อนี้ บ่าวนอนนาเตรียมโชว์อะไร รอดูคืนนี้ ติดตามครับ ถ้าติดตาม แต่หาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> ส่องเบิ่งคือเก่านั่นแหละ ขึ้น 510 คนแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากเบิ่งแต่โอนบัญชีไม่เป็น ทักเข้าไปที่เพจนะครับผม เดี๋ยวแอดมินเพิ่นสิแนะนำอะครับผม เพจซื้อตั๋วทุกรอบอะครับผม
ฝากซื้อนะครับ หน่วยกลางอนุมัติ
ตอนนี้เท่าใดนะตุ้ย
เอ้ย สมาชิกอะ เดี๋ยว 8,000 แล้วมั้ง 8,000 กว่า
ตุ้ยคือปากส้มแท้
โอ้ มื้อคืน
เดี๋ยวแป๊บนึง
มื้อคืนอีหลีพี่น้อง อยากเอาแส้ไปตีดากเอฟซีอีหลี มื้อคืนโทรศัพท์ข่อย โทรศัพท์ข่อยล้วนเลยพี่น้อง 400-500 โอ้ย จนค้าง
ลองคลิปอันนี้
หลายครับ
เซ็กไหนคุณแม่มันคือ
ขอบคุณคนดู 516 ท่านนะครับ ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวว่าผู้ใดบ่ทันได้เข้ามาซื้อตั๋วก็ โอ้
มันเป็นใส่เสื้อขาวกันเหรอ สามคนคนน่ะเสื้อขาว
ไม่บ้านกับเขา
อันนี้ผมใส่ครับ
เขาเหี่ยว
โอ้ น้องเคส น้องเคสไปซื้อข้าวมาให้น้องตุ้ยว่าซั่น เอฟซีว่า คือสิฮู้นะ ข่อยคือสิบ่ฮู้
แม่น
นั่น แม่นนี่คือ เขาไปซื้อข้าวมากิน ต้นไม้คือสิบ่ฮู้นะพี่น้อง โอ้ยเอาครับ รอค่ะรอขอบคุณค่ะผู้ใดที่เขามาซื้อตั๋วแล้วนะครับเนาะ
ทีมงาน
ถ้าติดตาม
ทีมงานคอสตูมยังเลิศเด้อ
อืม
ที่บอกนะจ๊ะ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 
ไอโจครั้งนี้มุ้ยไผย้อมไผพี่น้อง คักดีพิเศษอีกรอบนึง รอบที่แล้วก็พิเศษอีกแล้วรอบนี้พิเศษกว่าเก่าอีกพี่น้อง มี FC เพิ่นว่าไอ้ไล่อาทิตย์ละรอบแล้วครับ คือสิบ่ได้ดอกครับ
เป็นหยัง
อย่าหาทำอาทิตย์ละรอบไล่อยู่บ่อาทิตย์ละรอบ
แอดมินบ่ได้เฮ็ดเวียกพอดีบ่
โอ้ย อย่าว่าไอ้ <laughs> กายคักก็สีธัญญานี่ครับบานนี่คันสิไล่อาทิตย์ละรอบ
ตีลังกา อนุมัติเลย
ได้อยากคุยกันช่วงนี้ได้พี่น้องมันจะคุยกันบ่ฮู้เรื่องเนี่ยสวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีแม่น้องแชมป์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับ ผมประจำการหน้าเวทีคือเก่าสิเต้นเพื่อดอกครับ แต่ว่า FC ผู้ใดเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าไปปูสาดหน้าลำโพงฝั่งขวาเด้อครับ ผมจองแล้วครับ ผม ให้ไปปูฝั่งซ้ายเอา
คนละแผ่นกันเลย
เบิ่งไหลป้าแจ๋วกับน้องเคสจ้ะโอ้เพิ่นไล่อยู่บ่ครับตอนนี้
เท่าไหร่
อืมมันเช้าไหร่แล้วโอ้ดีแท้น้อ
เอา
มันดูดีแท้ดอก
ไม่เศร้าโทรไปอยู่
น้ำนั่น
แน่ยังที่ว่าเลย
อืมไก่บ่ทันได้ขันซ้ำไอ้ตัวเฮ็ดหยังอยู่
เอาคือสิดูวะนี่
เอา จัดเลยจ้าจัดหยังน้อครับอ๋อจัดหยังน้อเดี๋ยวผมสงสัยอะไรเนี่ยซื้อรอแล้วจ้า อีดีเด้ครับตอนนี้เป็นซีปวงๆกันสุกูสุคนแหละครับพี่น้อง
เอาไป
เอ้ยเอาคิดเบิ่งพี่น้องคุยกันอยู่ดีๆเอ้ยแม่นเฮาคุยหยังกันก่อน
จะลืมบ่
<laughs> ก็ยังมีดิพี่น้องบ่ธรรมดาเด้
ผมกับถึงคำนั้นเหมือนกันแล้ว
อีหลี
ไอ้กล่องกล่อง
คือ
ขอบคุณค่ะ
อันใดที่มันตกหล่นอันใดที่มันผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะก็ทักเข้ามาครับผมถ้ามันเทิงออเดอร์เทิงเรื่องซื้อตั๋วซื้อบัตรนะพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายอีหลีเนาะสร้างบ้านแล้วระบบบ่าวนอนนาบ่ครับถ้า FC นี่แหละครับผม เป็นกำลังแรงเชียร์และแรงใจ และก็แรงศรัทธากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ดาวได้มาลัยสงสัยสิแล้วภายในปีนี้ น่ารัก วันนี้ได้เสื้อคู่ ปานใดบ่าวนอนนาสิได้เสื้อคีเนาะ บาดนี้เนาะ ถ่าอยู่เด้อเสื้อคี รอ รอ
ติ๊กบ้านก็ได้ละเด้
ฮะ
ติ๊กบ้านก็ได้ละเด้
บ่าวนอนนาหาเสื้อคีมันได้ ฝนบ่ตกติบ่าวนอนนา บ่ครับ ครึ้มๆ อยู่ครับ อากาศดีครับ ไลฟ์ยามใดเป็นจังซี่ทุกรอบครับพี่น้อง
ใช่ ตกมาแล้ว
แต่ว่ามันก็ไคอยู่ มันบ่ฮ้อนเนาะ มันสิฮ้อนคือ 2-3 มื้อที่แล้วนี่ตายพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวนอนนาสิฟ้าวเข้าไปอนุมัติซอยหมู่ซอยพวก เดี๋ยวเพิ่นสิว่า TK เพิ่นใส่เสื้อคู่เด้ โอ้ TK เพิ่น โอ้ TK ไอ้ เพิ่น ไอ้
อันอยู่หั่นยังมีนั่น TK
เขาเอิ้นหยังก็ TK TK ไอ้
ตุ้ยเค
บ่แม่น ไอ้ ภาษาแรปเปอร์เขาเอิ้น
ผมก็รู้กัน
ไอ้ AKA เขาเอิ้นหยังคือ นิกเนมบ่ คือเขาเอิ้นหยัง พวกไอ้แรปเปอร์นะ ไอ้ชื่อ เออ ชื่อย่อ ชื่อนี่นะ เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปอนุมัติ ผู้ใดบ่ทันได้อนุมัติเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต่างคนต่างยากก็ อุ้ย ขอบคุณดาว 150 ดวงนะครับผม อุ้ย เจ้าคือผู้กบผู้งามแท้เนาะ ผู้ใดโอนมาให้ขอให้ถืกเลขถืกเบอร์เด้อครับผมพี่น้อง ประตูหน้าต่างก็สิเลี้ยงปลาซื้อปลาไว้นะครับพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงกา พี่น้องมาเยี่ยมมายามหลังจากโควิดแล้วก็สิพอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดแต่งไว้ท่าละ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง
ได้ร้อยขาไก่อยู่หมดแล้ว
เอ้ย อย่าว่า อย่าว่า จัดให้สาสมใจ บ่ให้ไปไส เดี๋ยวสิเฮ็ดไอ้โฮมสเตย์ไว้ให้นอนพุ้นล่ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง เอา เว้าหลายยายห่าง ลาพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ไปพ้อกันอยู่ไลฟ์สดนะครับผม ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เสียสละเวลากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนา อยู่ดีมีแฮง สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย